ขอเจริญพร อาตมาภาพ พระหาญ ศรีโห นิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 สาขาพระพุทธศาสนา คณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษ นครปฐม วันนี้ขอเสนอหัวข้อธรรมที่มาในคิหิปฏิบัติ คือธรรมของฆราวาสว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ โดยพอสังเขปดังต่อไปนี้ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ หมายถึง ประโยชน์ในปัจจุบัน ความสุขในปัจจุบันที่เห็นทันตาในชาตินี้ เป็นหลักธรรมที่อำนวยประโยชน์สุขขั้นต้น หรือเรียกว่า โลกิยสุข ความสุขทางโลกมีอยู่สี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ประการที่สอง อารักขสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยการรักษา ประการที่สาม กัลยาณมิตตตา หมายถึง ความมีเพื่อนเป็นคนดี และประการที่สี่ สมชีวิตา หมายถึง ความเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ธรรมสี่ประการนี้เรียกว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า หัวใจเศรษฐี เพราะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตามสามารถก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะที่มั่นคงได้ ดังที่ได้เสนอหัวข้อธรรมที่มีชื่อว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ โดยพอสังเขปก็มีด้วยประการฉะนี้